โอเค เดี๋ยวพี่เฟิร์นช่วยเอาของลิลูออกมาใส่ข้อมือพี่เฟิร์นก่อนเดี๋ยวน้องหายใจไม่ออก
อย่าเพิ่ง สงสารลิลูมากจริงๆ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคึกคืนเรื่อง Songkran กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น Songkran
โอ้ย
รับฟ้า Songkran กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้า Songkran กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้อง Songkran เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันหามันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่น
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่อยู่บริเวณล็อบบี้ของรีสอร์ทของเราในวันนี้นะคะ
ถูกต้องนะครับ ก็ welcome to Jungle Koh Kood Resort นะครับ
ค่ะพูดได้แค่นี้ใช่ไหมภาษาอังกฤษได้แค่นี้
แค่นี้เองนิดเดียว <laughs> นะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอ
นะ
สวัสดีตอนเย็นนะครับ กับมื้ออาหารสุดพิเศษในช่วงวันสงกรานต์นั่นเอง
ใช่ Songkran วันนี้ตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยชื่องานวันนี้คือ
Songkran สรานใจนั่นเองครับ
รับรองสนุกสนานมีความสุขแน่นอนนะคะในวันนี้
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้อง Songkran เราร้องทำนองเพลงโทน
น้องสุดท้ายพอดีนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยยอดเลยค่ะ
อยู่เคียงใกล้กันและสาย
6 โมงเย็นถึง 8 โมง
6 โมงเย็นถึง 8 โมงเช้าโชว์เป็นหลักฐานเลยอันนี้เลยครับ
ค่ะ
เลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว
13 สูงได้เท่า พออะไรนะลูก
ป.1นะคะ
ป.1แล้วค่ะ
หนูชอบเรียนวิชาอะไรคะ
เรียนวิชาภาษาอังกฤษ
ไหนท่อง A B C สิ
ป๊า
A B C D
Y N
C
โอ้จบด้วย
จบค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เป็นชุดไทยแบบเต็มยศเลยทีเดียวสวยงามมาก
น้องเอิญ ชอบเรียนวิชาอะไรคะ แน่นนัวมากนะครับ
แน่นอนราคาไม่แพง
ราคาก็ไม่
มาเย้ายวนให้หลง
น่ากินมากครับพี่น้ำเอาไหมครับ
กินเลยไหมคะตอนนี้สดๆใช่
ไม่ได้
สวยจริง
แซ่บไหมซิม โอ้ตายแล้วคำถามลง
นี่ค่ะอันนี้ดู
นี่ลูคะหนูทำอะไรได้มาหนูชอบเต้นไหมคะ
หนูเล่นเต้นที่โรงเรียนค่ะ
เต้นโลเลีย
โรงเรียนค่ะหนูเต้นเพลงอะไรคะ
หนูเต้นเพลงเด็กเดียวค่ะ
อ๋อแล้วหนูร้องเพลงเป็นไหม
ร้องเพลงเป็นนะคะ
เพลงอะไรลูก
เพลงร้องเพลงไม่เป็นนะคะ
อ่ะ
หอยไม่โส
โอเครู้เรื่อง
อะไรนะ
หอยไม่โสค่ะหอยไม่โสค่ะร้องเพลงค่ะ
คุณแม่คะ ขอ translator แปลให้หนูหน่อย
ถามมีอยู่ว่าโอ้ยหนูตอบได้ไหมลูก
หนูคิดเห็นยังไงกับนายกรัฐมนตรีคนนี้คะ
โอ้ยไม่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 
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นะครับน้องลิลูเนี่ย หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นอะไรคะ
จะโตจากเรียนเลโม3ค่ะ
อยากโตเป็นเรียนป.3 โอ้ถามว่า
ถามว่าทำน้ำแทม
หนู อยากเล่นน้ำทะเลไหมคะ
โอเค
หนูที่อ๋อ
ไม่ค่ะอยากไปอยู่บนฟ้าข้างบนแทน
อันนั้นคืออะไรคะ มูลอะไร
มูลจันทร์ชนะชี
ฮะ
มูลอะไรนะ
มูลอะไรคะ
มูลจันทร์ชนะชี
มูลจันทร์
มูลจันทร์
จันอาทิตย์นี่ไง
จันทร์อาทิตย์อ๋อ คำถามมีอยู่ว่าคำถามเดียวกันเลยโตขึ้นน้องเอิญอยากเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรคะ
ว้ายเป็นคนสูเหมือนพี่น้ำเลย
อยากเป็นคนสวย เดี๋ยวเผื่อพวงมาลัยหนูเยอะมากโอ้ด้วยค่ะพี่ดู
ดูสิครับโตขึ้นมันจะ
ได้รางวัลทุกคนแน่นอน ให้มองกล้องลูก
ยิ้ม
เรายิ้ม กูเกิลขอเสียงปัรบมือให้กูเกิล
Google คร บ Google
กูเกิลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณอาก่อนขอบคุณค่ะจับป้ายลูกจับป้าย
สวัสดีสวัสดีโอ้โห สวัสดีอ่ะสวัสดีคุณพี่นะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะรับจากพี่เอกก่อน
รับหน่อยรับหน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย
ยิ้มหวาน น่ารักมากคุณแม่
โอ้โห
ขอยืมไปเลี้ยงที่บ้านวันได้ไหมคะคุณแม่คะนี่เรายังมีกิจกรรม
นะครับสำหรับการร่วมสนุก สำหรับในวันนี้เราสองคนหมดหน้าที่แล้วขอขอบคุณ
ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บ